ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 4 ค่ะ นางสาวกาญจนาพร sroisakoo ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนน้ำอ้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 นางสาวกาญจนาพร sroisakoo เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ณ โรงเรียนชุมชนน้ำอ้อม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านเปลือยคุรุสรรวิทยา จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุวรรณภูมิพิทยไพศาล จังหวัดร้อยเอ็ด และระดับอุดมศึกษา การศึกษาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปฏิบัติงานสอนในรายวิชา คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 3. เจ้าหน้าที่ดูแลระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC 4. ผู้ดูแลระบบการรับนักเรียน 5. เจ้าหน้าที่บัญชี 6. นายทะเบียน 7. ผู้จัดการสหกรณ์โรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกอย่างเหมาะสมต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และต่อผู้ปกครอง ตลอดจนปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีคุณธรรมจริยธรรม เข้าร่วมวันสำคัญทางศาสนาอยู่เสมอ มีความกรุณาต่อศิษย์ ช่วยเหลือให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนให้ศิษย์ประพฤติตนอย่างเหมาะสม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมทางวิชาชีพครูอยู่เสมอ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีการตระหนักถึงคุณค่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าทุ่มเทและเสียสละในการเรียนรู้ เป็นที่พึ่งให้ผู้เรียนได้ตลอดเวลา และมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวก และรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้า วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้การออกแบบการเรียนรู้ มีการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร
ไล่สเกลโดเรมีฟาโซลาทีโดค่ะ คุ้นไหมคะ เหมือนเสียงเครื่องดนตรีไหมคะ
จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยอำนวยความสะดวกในการเรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ นำไปสู่คุณภาพของผู้เรียน ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม และมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้อยู่เสมอ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆกับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายได้ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี งานเจ้าหน้าที่บัญชี ผู้จัดการสหกรณ์โรงเรียน เจ้าหน้าที่ดูแลระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล และผู้ดูแลระบบการรับนักเรียน คณะกรรมการดำเนินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในรายการการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และรายการการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชายหญิง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 คณะกรรมการดำเนินงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ในรายการการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และการแข่งขันวาดภาพระบายสี คณะกรรมการตัดสินกิจกรรมการแข่งขันทักษะภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2566 ในรายการการแข่งขันการเขียนเรียงความ คณะกรรมการฝ่ายจัดทำวีดิทัศน์และบันทึกภาพ งานเกษียณข้าราชการครูอำเภอกระนวน ประจำปี 2566 ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ